เธออายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ30แล้วเหรอ
ทุกคนก็จะอยากฟ้องมาพี่ปั๊บนะชอบทำให้เตยเขวกับอายุตัวเองพี่ปั๊บชอบพูดว่าเตยแบบเนี่ยจะอายุ30แล้วนะคนแล้ววันนี้นะก็คือพี่ปั๊บก็ยังมาบอกว่า30พอใจมาก เก็บปืนให้ด้วย
เก็บทุกวันอยู่แล้วที่นอนเนี่ย ผมเตยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ผมร่วงเยอะอะทำไงดีใครมีวิธีการผมร่วงคอมเมนต์บอกได้นะคะทำไมเราต้องรดน้ำ
นะ
ผ่านผ้าม่านอย่างเงี้ย
มันแสบหน้า
อยากจะบอกว่าตอนนี้ดอกไม้คือ ดอกหายเหลือแค่จิ๋วจิ๋วตุ้มนั้นนะคะจริงๆก็คือแบบมีตั้ง 5-6 ดอกหายหมดเลยอันนี้ก็คือวิธีรดน้ำต้นไม้นะคะ
Não vai ter carnaval.
โอเค เนื่องจากเป็น vlog วันเกิดนะคะ ก็มาให้ดูว่าในวันเกิดทำอะไรกันบ้าง ทำเลสิกมาได้ประมาณ 5 วัน 6 วันนะคะ ก็ยังต้องล้างตาอยู่มาเดี๋ยวจะมาล้างตาให้ดูกัน ใช้สำลีอันนี้ที่คุณหมอให้มานะคะ ก็ใส่น้ำเกลือ วิธีการล้างนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะ ใช้น้ำเกลือนะคะ เวลาเช็ดตาด้านล่างมองขึ้นบน นี่คือวิธีการเช็ดตาสำหรับคนทำเลสิก ส่วนอันนี้ภาพน่าตื่นเต้นนิดนึงนะคะ พับอีกด้านหนึ่งนะคะ เช็ดหัวตา หัวตาเช็ดจากหัวตาเข้ามาข้างในนะ หางตาเช็ดออก เรียบร้อย นี่ก็เช็ดหนังตาไปด้วยเลย เพราะว่า ล้างหน้าไม่ได้อีกแล้วนะคะ จบ แต่แปลกมากเลยอะพอแต่ไม่ได้ล้างหน้าหรือไม่ได้ทำอะไรกับหน้า ผิวคือดี <laughs> ผิวดีมาก ถือว่าเป็นได้พักสายตาด้วย แล้วก็ได้ฟื้นฟูผิวด้วยนะคะ ประมาณนี้ไปหาข้าวกินกันดีกว่าค่ะ นี่ต้นใหม่ได้มาจากพี่อ้นนะคะ พี่อ้นแฟนพี่การมือกลองโปเตโต้นะคะพลูด่างแล้วก็คือนางก็ขึ้นดีมาก ส่วนนี่ว่านอะไรก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอะทุกคนตอนแรกก็คือนึกว่ามันจะไม่รอดที่ไหนได้ใบเยอะเลย แล้วก็มีคนถามถึงบัวบกโขด อยู่ดีๆน้องก็ไม่สบายหนักมากแบบใบหายหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยทำวิธีตาม YouTube เอาน้องใส่กระถางใช่ปะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แช่น้ำเอาน้องไปแช่น้ำประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็กลับมาใส่กระถางใหม่แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เก็บเพื่อเหมือนเป็นการกระตุ้นก้านกระตุ้นใบกระตุ้นรากอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละช่วงตอนนี้ก็ยังอยู่ในวิธีการกระตุ้นอยู่นะคะซึ่งจริงๆมันก็เกิน2วีคมาแล้วเดี๋ยวไว้เอามาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเตยไปรดน้ำ คุณพี่คนนี้เขาก่อน
Mel do chiclete tá de molho.
แต่งตัวอย่างนี้เหมือนถือศีลเหมือนกันแล้วนะ
เอาก็วันนี้เตยตั้งใจจะกินมังไม่ใช่เหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดตั้งใจจะกินมัง
กินมังติดเหงือกกินผักติดฟังอะ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยกินมังให้หมดเลยเนี่ยวันนี้นะคะเนื่องในวันเกิดเตยพี่ปั๊บก็จะทำอาหารอันแสนโอชะให้เตยกินนะคะก็คือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โอชะ
เตยก็จะกินกีวีหนึ่งลูกเตยได้อะโวคาโดมาจากร้านนี้ค่ะ City Fresh Fruit ก็คือแบบผลไม้เขาดีมากจริงๆอันนี้ไม่ได้tie-in หรืออะไรนะคะคือของดีจริงๆก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังนะคะขอแอปเปิลหนึ่งลูก ปกติวันเกิดก็ชิวๆอยู่แล้วนะของ
ใช่แต่ปกติมันถ้าเป็นพี่ปั๊บก็คืออาจจะมีคอนเสิร์ต
คู่เรา ปีที่แล้วก็ยังทัวร์อยู่นะวันเกิด
ใช่ยังได้อยู่ เตยอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่บอก
เตยอายุ30แล้วเหรอ
ทุกคนก็จะอยากฟ้องมาพี่ปั๊บนะชอบทำให้เตยเขวกับอายุตัวเองเนี่ยเตยสับสนกับอายุตัวเองมาตั้งแต่ 27 28อ่ะพี่ปั๊บชอบพูดว่าเตยแบบเนี่ยจะอายุ30แล้วนะจนตอนนั้นเตยเข้าใจว่าเตยจะ30แล้วตั้งแต่เตย27ทั้งที่มันยังเหลือเวลาให้เตยอีกตั้ง
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
3-4 ปีทุกคนแล้ววันนี้นะก็คือพี่ปั๊บก็ยังมาบอกว่า30พอใจนะ
Show. Ivete se aposentou. A loja de Abadá.
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ยากเลยเตย
น่าทานมาก
เป็นปีที่เราไม่มีอะไรให้เตยในวันเกิดเลยขอโทษนะ
ปีชิวๆแค่ไม่ป่วยยิ้มได้แต่ละวันก็โอเค happy แล้วจริงๆตอนเด็กแม่วันเกิดเตยแม่เตยก็จะทำแบบราเมงทำบะหมี่กึ่งให้กิน
จริงเหรอเป็นธรรมเนียมเหรอ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม อืม
ได้ไหม
เออ
โอ้โห
โออิชิเดสเน่
โอชิเดสกะ
โออิชิเดสเน่ภาษาจีนก็好吃很好吃เออ
เออ
เข้าตา เตยต้องใส่แว่นกินแล้วแหละเนื่องจากเพิ่งทำเลสิกมาเคยใส่แว่นกินข้าวไปเลย อร่อยอ่ะพี่ปั๊บ
อร่อยปะ
อร่อยขอบคุณครับ
โหแอปเปิ้ลกรอบมาก
อืมชมเหมือนแต่ปลูกเองเลย
แต่เตยปอกให้ไง
อ๋อ
อร่อยนะอยากให้ฟังเสียง
อ๋อ
อืม ว่าอร่อยจริง
น้ำตาไหลแล้วเนี่ยแอบลอยเกิน
ๆอร่อยไหมล่ะแต่ว่ารู้สึกมันรสชาติมันถูกจริตเนี่ยอันเนี้ยแต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแบบบางคนก็ชอบเนื้อทรายๆใช่ไหม
แต่ชอบเนื้อกรอบมากถ้าได้หยิบได้มือซ้ายเมื่อไหร่วันนั้นคือรู้สึกเป็นวันที่แย่สำหรับตัวเอง
อืม อืมเดี๋ยวนี้เตยแบบปอกผลไม้ทำอาหารไปฝึกจากไหนอ่ะ
YouTube แล้วเรายังไม่ทำกาแฟจะกินเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวทำให้ไง
ก็เหลียวเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> นี่มันหันมันไม่เหลียว <laughs> วันนี้เราจะใช้แก้วไหนกันดีคะนี่เป็นแก้วที่เพื่อนเตยปั้นเองนะคะซื้อต่อจากเพื่อนมาเพื่อนขาย
งงเลยเนี่ย
เป็นวันเกิดที่สงบสงบ
หัวงง
มีคนเครียดหาของขวัญให้ไม่ได้
เออเครียดจริงนะ รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะปีนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปีนี้เอาอะไรมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะยกเว้นเงินเอาเงินมา
ไม่เตยลองคิดดูดิเรา
<laughs> ดูคนอื่นอายุ28เป็นยังไงเตย28แล้วเป็นยังไงเอ้ย29แล้วดีกว่า
เฮ้ยอยากเด็กตลอด
จะเลิกนับอายุแล้วนะปีหน้าคือจะไม่ได้นับอายุแล้ว ก็จะเป็น29ตลอดไป
ทำอะไรอ่ะ
ง่วง
กินอิ่มนอนหลับ ผมไม่ได้ถ่ายรูปแบบว่าสร้างเรื่องนะครับมันเป็นความจริงนะ คือเตยเป็นคนหลับง่ายแต่ช่วงหลังก็พยายามจะไม่หลับแล้วเพราะว่าจะโดนแอบถ่ายรูป
นี่มีของขวัญจากทางเซตาฟิลส่งมาให้ด้วยนะคะอยากจะบอกว่าแอบกินผีเสื้อไปแล้วอร่อยมากขอบคุณทางเซตาฟิลด้วยนะครับ กินเลยได้ปะ
เฮ้ยมันไม่ตัดอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วจะไงอ่ะแล้วไม่แบ่งเราเหรอ
ไม่แบ่ง
เอาไปตัดดี
นี่พี่ปั๊บ หั่นมาให้นะคะ เป็นเค้กมะพร้าว อร่อยต้องบอกก่อนว่าปกติจะไม่ค่อยกินเค้กนะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ก็นั่งไล่ตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเข้ามาอวยพรกันนะคะ แล้วก็โทรหาคุณแม่โทรหาญาติผู้ใหญ่นะคะ เนื่องจากเนาะอย่างที่รู้กันอยู่ว่าช่วงนี้ก็กลับไปหาเขาก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบมีเชื้อโรคหรือเปล่าพูดจริงๆนะ เพราะว่าเตยเนี่ยก็เพิ่งไปทำเลสิกมายังไม่ครบ7วันด้วยนะคะเป็นว่าปลอดภัยไว้ก่อน ตอนนี้ก็มีของมาส่งทุกคนเป็นของขวัญจากพี่ๆน้องๆ แล้วก็คุณลูกค้าคุณลูกค้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะติ๊งติ๊งติ๊งชิ้นแรก แกะของขวัญเลยแล้วกันชิ้นแรกนะคะ นี่เค้กจากลักเหรอ Lux House นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ ว้าว จากใครเอ่ย สุขสันต์วันเกิดเจ้าจิ๋วเตยที่รักรู้เลย อันนี้จากพี่อายกับพี่ตาลแน่ๆนะคะ พี่อายที่ GIF ของเรานั่นเองนะคะ พวกเราขอให้น้องมีความสุขสดใสร่าเริง มอบพลังบวกเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะ สุขภาพแข็งแรง เราต้องรอดและไปเล่นใน TGIF ซีซั่นหน้า ไม่เอาโควิดซีซั่นหน้าแล้ว พลังบุญร่วมกันเสมออนุโมทนากับน้องนะคะ ในทุกบุญเลย happy มีแต่สิ่งดีๆเฮงๆปังๆตังเยอะๆเพียง <laughs> พวกเรารักน้องมากนะ รักและคิดถึงมากที่สุดจุ๊บๆ พี่อาร์พี่ตาแล้วก็ทีม NED นะคะ จะบอกว่า NED นี่คือเป็นแบรนด์กางเกงของพี่อายกับพี่ตานะ พี่อายเนี่ยแหละ อายกมลเนตรเนี่ยแหละ กางเกงดีมากนะคะ ลองเข้าไปดูใน IG ก่อน กางเกงทรงสวยมากจริงๆ แต่เตยคิดว่าอันเนี้ยเตยอาจจะตัดเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแบ่งพี่ๆรปภ.พี่ๆที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวเตยใส่หน้ากากก่อนดีกว่า เพราะเผื่อแบบ เนาะแกะดูกันเลยโอ้ยน่ากินมากอ่ะ นี่ทุกคนน่ากินมาก ขอบคุณนะคะ โอ้ ต่อมาค่ะนี่ก็เป็นผลไม้จากทางซัมซุงของเรานั่นเองนะคะ บ้านซัมซุงนะคะ ก็ส่งมาแบบหลายปีแล้วอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ผลไม้ต่างๆ วิตามินซี ขอบคุณค่ะ อันนี้จากทางละแมนะคะ แกะออกมาแล้วของอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็ต่อด้วย นี่ เป็นขนมปังทุกคนนี่หูนุ่มมาก เป็นขนมปังปอนแบบ นุ่มมากอ่ะ อันนี้จากพี่ของเตยเองนะคะ ช่วงนี้เจอกันไม่ได้นะ พี่ก็ส่งเป็นขนมปังแทนใจมานะคะ อยากให้เขาทำขายนะ คือเขาทำอร่อยมากทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง แต่คืออร่อยมากจริงๆ และนี่เขาเปลี่ยนสูตรใช้เป็นเนยอ่ะ อร่อยแน่ๆ เดี๋ยวไว้มาทำคลิปแบบกินให้ดูแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นนี่เค้กเหมือนกันนะคะ เป็นโบเค้กนะคะ สุขสันต์วันเกิดน้องเตยจากพี่ๆวงค็อกเทลค่ะ ตายและเพิ่งเคยได้เค้กจากวงดนตรีนะคะ พี่ๆวงค็อกเทลน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ มาดูกันข้างในจะเขียนว่าอะไรนะคะ เพราะปกติร้านโบเค้กเนี่ยเขาจะมีแบบแต่งหน้าเค้กแบบปังๆนะ อ๋ออันนี้มาเป็นแบบ soft Happy Birthday นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็กล่องสุดท้ายกล่องปริศนามาก กล่องรองเท้า <laughs> อันนี้คิดว่าจากพี่พัดแหละน่าจะถูกแต่น่าจะเดาถูกแหละพี่พัดกูดเดย์พี่พัดโอเควีโกพี่พัดพาสเตอร์ของเราเองเฮ้ยอย่างอ่ะเขามีเขียนมาด้วยใช่จริงด้วยของพี่พัด Happy Birthday นะคะน้องเตยสุวพิชญ์นี่คืออะไรก่อนแก้วกาแฟทุกคนน่ารักมาก ชอบสีมากสีสวยด้วยอ่ะและอีกอันหนึ่งก็เป็นแก้วกาแฟเหมือนกันมีช้อนมามีไม้คนกาแฟน่ารักมากขอบคุณนะคะพี่พัดอ๋อมีอย่างนึง นี่มีดอกไม้มาด้วยค่ะอันนี้จากแลนมี่น่ารักมากเลย นี่นะคะ จากแลนมี่ ช่อสุดท้าย นี้จากพี่แอ๋นะคะ จบ session แกะของขวัญนะคะ
คนก็ถามแล้วพี่ปั๊บให้อะไร
พี่ปั๊บให้อะไร
ปีนี้ไม่ได้ให้อะไรเลย
พี่ปั๊บดูแลเป็นอย่างดีมาตลอดไม่ต้องให้ของขวัญแล้ว ตำซั่ว ข้าวยำปูสักอย่าง แอบดูซีรีส์เกาหลีไปด้วยนะคะอร่อยมาก
เป็นไงบ้างครับเตยเข้าสู่ปีที่29แล้วอ่ะ
ก็ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ ในทุกๆทางเลยทั้ง YouTube Instagram Facebook ก็ Instagram พี่ปั๊บนะคะขอบคุณทุกๆคำอวยพรซึ่งหลักๆก็ที่อวยพรกันมาก็มีเรื่องขอให้ปลอดภัยจากโควิดขอให้มีน้องไวๆขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากเตยก็ขอให้ทุกคำอวยพรนะส่งถึงกับทุกคนที่อวยพรมาหาเตยนะคะรวมถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะก็เป็นวันเกิดขวบปีที่29ที่อยู่บ้านชิลๆนะคะไม่ได้ออกไปทำบุญด้วยก็สวดมนต์เอานะเพราะว่าออกไปข้างนอกนี้ก็ยังกังวลอยู่ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยสุขใจขอให้เจอความสุขอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดแต่ก็มีความสุขในแต่ละวันนะคะ
ขอบคุณที่ส่งอาหารมาให้เตยด้วยนะครับผมได้กินทุกอย่างนะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลข3
Happy birthday to me. <laughs>